สวดเจริญสมาธิ ในการสวดมนต์อิติปิโส หนึ่งร้อยแปด จบนี้ เป้าหมายอยู่ที่การเจริญพุทธานุสติ คือการฝึกสติให้เกิดสมาธิด้วย การระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า คือฝึกจิตให้จดจ่ออยู่กับบทสวดอิติปิโสไม่ให้วอกแวกคิดฟุ้งซ่านไปนอกเรื่อง หากสวดไปเรื่อยๆ จิตจะค่อยๆ สงบนิ่งลงแนบสนิทเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับบทสวด เมื่อใจสงบนิ่งลงได้ระดับหนึ่งแล้ว จิตจะเกิดปีติซาบซ่านไปทั่วกาย ขนลุกชูชัน กายเบา จิตเบา น้ำตาไหล เกิดปีติปราโมทย์ หากสวดต่อไปใจจะยิ่งเป็นสุข มีความเอิบอิ่ม เบาสบาย อ่อนโยน มีเมตตามากขึ้น เมื่อสวดได้ถึงระดับนี้ ใจจะเป็นสุขมาก การสวดมนต์ก็ขอให้สวดไปเรื่อยๆ มุ่งไปที่การชำระกิเลสออกจากจิต ทำจิตให้สงบ เมื่อใจสงบดีแล้วถือว่าได้ทำความดีแล้ว และไม่นานผลดีจะเกิดตามมาอย่างแน่นอน